สีสีสวยเลยนะครับนี่ครับปลาดุกโอ้โห นี่กำมังไซส์ดีมาอีกแล้ว อือหือนี่ครับผมมาอีกตัวแล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง Kao Kabal Gang ของเรานะครับ วันนี้ก็หมายเดิมครับ อืม สวยงามครับน้ำวันนี้สวยนะครับผม สมาชิกก็คึกคืนเหมือนเดิมครับผมสามหน่อ สามคนก็มีลุงประหลัดอยู่ด้วยครับวันนี้นี่นั่งทานข้าวอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ห้าโมงกว่าก็ห้าโมงครึ่งแล้ว ดูผลงานครับวันนี้ผมมาแต่เช้าเลย ก็มาดูผลงานกันครับวันนี้ ผลงานครึ่งวันนะครับครึ่งวัน นี่ครับผมมีตะโกกครับปลาเริ่มกินแล้วนะครับผม นะครับมีตะโกกสามตัว แล้วก็นี่ มีกระมังสังขวานะครับผม เมื่อเช้าก็ตัวใหญ่เล่นนะเอกครับขาดไปหนึ่งหนึ่งชุดนะครับผมแม่งแดกกระชากขาดเลยนะครับผม แล้วผมก็หลุดไปตัวครับตรงเนี้ย ตอนนี้ก็ตกสามคันนะครับผมข้างนอกสองคันแล้วน้ำไม่ค่อยแรงครับขยะไม่ค่อยเยอะก็เลยตีไปข้างนอก เนี่ยครับสองคันจุ่มอยู่แล้วก็มีน้าบอยครับน้าบอยก็สาม เอกไม่อยู่ครับไปป้อนลูกก่อนครับป้อนอาหารนกอยู่ เดี๋ยวคงจะมาครับผม เรามาติดตามผลงานกันเรื่อยๆนะครับ ปลาต่ออยู่ดึกๆนะครับผมถือคันรอแล้ว แล้วก็ปล่อยครับผม เหยื่อใหญ่ปลาเล็กตอดนะครับ No บอยไม่แห้วเลยนะครับผม โอ้โหสวยงาม
กินร้อยมาลัย
สวยงามครับผมสังขวามาแล้ว โอ้โห นี่ครับ ใสสวยครับผม เอาใส่รวมในกระชังนั้นก่อนแหละจะได้ไม่ตาย โอ้โหสวยงามครับ
ไม่แห้วไว้วันนี้มาดีดีนะเป็นสิริมงคลชีวิต เกี่ยวปาก เกี่ยวปากเกี่ยวปาก
<laughs> โอ้โหเสียเสีย
ข้างเกี่ยวก่อนเกี่ยวปากเกี่ยวปาก
โอ้โหนี่ครับ ลุงประหลัดแซวแล้วนะครับผมก็ใช้ได้ครับผมนี่สังขวาตัวดีอยู่นะครับ แจ๋วครับแจ๋วสังขวามาเดี๋ยวตะโกก็กินครับวันนี้ก็ได้ไซส์ใหญ่ตัวแล้ว วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยดีครับผมเนี่ยครับหมอกหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ไม่รู้นะครับผม เมื่อเช้าก็มีฝนตกมาปล่อยๆครับตอนเช้ามืด ดูครับบรรยากาศครับมีแต่หมอกนะครับผมหมอกหรือควันไม่แน่ใจ อ่าไม่ใช่หมอกครับลุงประหลัดบอกแล้วครับ พี เอ็ม สองจุดห้า เรามาดูครับวันนี้นะบอยเราไม่แห้วแล้วนะครับผม ส่งไปอ่า โอเค ก็มาลุ้นดูครับวันนี้ปลากินดีแล้วนะครับผม ก็อีกแล้วครับเป็นวันๆเดี๋ยวแดกเดี๋ยวไม่แดกนะครับ วันนี้มาแต่เช้าขยะเยอะครับผมก็ตกไม่ได้อีก
ตกกันเลย แล้ว อยู่กับตีเนี่ย
อืมอยู่ตรงนั้น เปียก มันไม่หมดหรอก นี่นี่นี่ มันยังไม่มันยังไม่หมดหรอกมันเปียก เฮ้ยเชี่ย นี่ครับผมปลาดุกแดงอีกตัวครับผมตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ
ขอกินขอบอยที่ว่าฝนตกจะได้เปียก
เนี่ยครับโอ้โห
ไปกระชังไหนกระชังใหญ่อะ
กระชังใหญ่ โอ้โหครับสีสีสวยเลยนะครับนี่ครับปลาดุกโอ้โห โอเคแล้วใส่กระชังก่อน
ว่ายังว่า
ไอ้คนช้อนมันช้อนไม่เป็น
ผมได้แล้ววางไว้ ตื่นเต้นได้ป่า
นี่ครับโอ้โห กำลังไซส์ดีมาอีกแล้ว
Okay. Yeah.
นี่ฝนฝนหยุดปุ๊บแดกแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็ ปลาดุกครับแดกกลางฝนเลยเปียกเลย นี่ ได้ปลาดุกมาด้วยครับหนึ่งตัว ปลาก็เริ่มกินแล้วนะครับก็สบายๆแล้ว นี่ กำลังปลดปลาครับมือ
ไอ้เหี้ยดีนะโดนเอ็นโดนเสา
มือมือปลดนะครับมือปลด นี่ครับผมมาอีกตัวแล้วนะครับ
สวยสวย
สวยสวยงามทีเดียว
ปลาจานปลาจาน
ดูนะครับนี่
เราว่าเขาบอกปลาไป
เกือบเกือบโลครับเนี่ยตัวนี้
ครับพี่สึกแย่งร่อง
ประมาณหกเจ็ดขีดครับ
มันกินเบาพี่เนอะ
เฮ้ยไม่เบานะแม่งดึงกันบึกเลย
ปืนอ่ะ
โดโดโหยไซส์สวยงามทีเดียว มาดูครับมาดูมาดูผลงาน
นิ่งสักหน่อยวันนี้นิ่งสักหน่อย
นะ นี่ขนาดยังไม่กลับนะครับผม อือหือ เป็นไงครับเป็นไงเป็นไง
ไอ้ถั่ว
วันนี้มาไซส์ดีนะครับผม น้ำลงแล้วนะครับผมขยะลอยเต็มเลย ก็มาลุ้นกันดูนะครับผมมันจะกินหรือเปล่าแต่ว่าข้างในเมื่อกี้ก็โหซัดไปตัวใหญ่อยู่นะครับผม เนี่ยตีร่องน้ำนี้นะครับเนี่ยร่องสาลายเนี่ยแหละ ก็ได้มาสองตัวครับร่องนี้ปลาดุกตัวหนึ่งก็ตะโกกใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ แต่ข้างนอกก็นิ่งครับได้ได้ตัวเดียวนะครับข้างนอก ได้ตอนน้ำขึ้นครับน้ำลงแม่งนิ่งเลย เนี่ยครับขยะเต็มไปหมดเลย ลอยเต็มแต่ว่าน้ำเริ่มสวยแล้วนะครับ จะไม่รู้ว่าคือพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าฝนมันตกมาด้วยนะครับเนี่ย ขยะก็ถือว่าน้อยหน่อยนะครับผมไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ขยะมาเต็มๆแล้วนะครับดู นี่ครับผม ก็เลยเลิกแล้วครับเก็บเบ็ดกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้กันนะครับผม นี่นะครับผลงานวันนี้ครับโอ้โห มาดูครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ค่าเสียหายนะครับผม
มันยอดมาก
มีตะโกกไซส์ใหญ่นะครับผมก็ไซส์ใหญ่อยู่เช้าๆมาได้ตัวเล็กๆนี้นะครับ ก็นี่ก็ไซส์ใหญ่เกือบโลครับ หนึ่ง สองสามสี่ ตะโกหกตัวนะครับผม แล้วก็มีปลาดุกครับเน่ปลาดุกหนึ่งตัว ใสใช้ได้นะครับปลาดุกขาวจั๊วเลยเพราะน้ำมันใสนะครับผม แล้วก็นี่ครับพวก กระมังสังขวาครับเยอะอยู่ก็ไปกินกันนะครับอันนี้ เห็นไหมครับสวยงามทีเดียว โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ชูก่อน สองกระชังเลย เออ นี่ครับโอ้โห ส งาม